สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามเลยนะคะ ชื่อเรื่องนี้มีชื่อว่า อิสลามคนสวย ถ้าใครเข้ามาแล้ว ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาติดตามกดกระดิ่งไซ เราไปดูได้เลยค่ะ ตัดภาพมาที่ หญิงสาวอิสลามคนหนึ่ง เธอเป็นคนอิสลาม ที่หน้าตาก็ดูไม่ออกว่าสวยหรือไม่สวย
แต่ก็ดูเอานะคะ
ใส่แล้ว ใส่แล้ว อิสลามมาอีกแล้วอ่ะ ใช่ ใส่ไปบล็อกผมอะไรปัญญาอ่อน เฮ้ย
นี่แก นี่แกแกล้งมันปะวะ เออ กูลองดูก็ได้วะ เออ เฮ้ย ไม่ต้องพูดมาก เดี๋ยวมันได้ยิน ชีวิตของเธอรู้สึกโดดเดี่ยว มาแนะนำกันสักเลยดีกว่า เธอชื่อว่า มิกะ มิกะ เธอเป็นสาวอิสลาม ที่ไม่ค่อยมีเพื่อนมาคบมาก เพราะว่าผมของเธอโดนปกคลุม และก็ชอบจะถูกเย้ยว่า ขังร่างกายตัวเองเอาไว้ จึงทำให้ความสุขของเธอในชีวิตใหม่และโรงเรียนใหม่ ไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่นัก เวลาเลิกเรียนเพื่อนๆจะผลักฉันออกและคำด่า ดุด่าแต่ฉันตลอด
เอ้ย อย่ามาตามฉันสิ เอ้ย อย่ามาใกล้ฉัน ไอ้สกปรก อิสลามสกปรก อยู่ประเทศมันคงจะโดนน้ำท่วม ก็เลยต้องใส่ผ้าคลุม หรือว่าเป็นมาเลย์ <laughs> ฉันก็เลยเดินตัดหน้า แต่ฉันตัดสินใจที่จะวิ่งออกไปก่อนพวกมัน ในเวลาต่อมาฉันก็ถึงเร็ว เพราะฉันวิ่งเร็ว สุดกำลังของฉัน ที่จะทำให้พวกมันเห็นว่าฉันเป็นยังไงบ้าง เอ๊ะ มันมาก่อนเราได้ไงเนี่ย เฮ้ย แบบนี้มันไม่ได้ป่ะ
เฮ้ย มันมาก่อนเรานี่นา เสียฟอร์มหมดเลย
ก็ได้อยู่นะ โอ๊ย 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 อย่ามาใกล้ฉันอย่างนะ โอ๊ย โอ๊ย อย่ามาต่อยฉันสิ ฉันวิ่งขึ้นมา พร้อมกับมานั่งร้องไห้ ทำไมไม่มีใครมาคบกับฉันเลย โอ๊ย ใครมาร้องไห้หนูนี่
อ๋อ หนูก็ได้
นี่ หนูสนใจ
ไปไหมล่ะ ไปไหนล่ะคะครู งั้นขอแนะนำ งั้นฉันขอแนะนำชื่อก่อนเลยนะ อ๋อ ครูเป็นครูคนใหม่เอง ครูมีชื่อว่า ครูอาร์มนะจ๊ะ อ๋อ ลืมไปเลย เดี๋ยวหานอนกัน เอ้ย ยินดีที่ได้รู้จักกล้ามครูใหญ่นะ อ่ะ คุณมีอะไรมาบอกแล้วแหละ พอดีว่าช่วงนี้จะเปิดเทอมใหม่นะสิ เขาก็กำลังจะเปิดโซดังแบบครั้งยิ่งใหญ่เลย เธอสนใจมาซ้อมกับครูไหมล่ะ ครูน่ะเป็นเกย์ ครูเป็นเกย์แต่ครูไม่ทำอะไรเธอหรอกนะ โอเคไหมจ๊ะ แต่ชีวิตของหนูอาจจะราบรื่นกันก็ได้นะ ครูรู้แล้วล่ะว่าหนูน่ะโดนอะไรมามั่ง
จริงเหรอคะ หวังว่าจะไม่ทำให้หนูชีวิตตกอับไว้กันนะคะ มามาจ้ะ เดี๋ยวครูสอนให้เนาะ มาตามครูนะ เร็วเข้ามาเร็ว นี่เร็วๆ ใกล้ถึงแล้ว ค่ะ เดินแบบนั้นแหละ ใช่แล้วล่ะ ใช่ ดีมาก ดีมาก โอ้ my god ดีสุดๆ อะค่ะ ไอซี่ อุ้ย ใส่อากาศแบบนี้ หนูล้อเล่นค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่สอนหนู จะเชื่อฟังคำครูทุกอย่างเลยค่ะ จ้า ยินดีจ้ะ ค่ะ ไหนนะ เดินหน่อยสิ เดินลงมาขั้นไดหน่อยสิ ค่ะ อย่าคานะ ค่ะ ค่ะ มามา เดินขึ้นมาบันไดได้ไหม เพราะว่าตอนจะทำนี่ต้องเดินขึ้นมาบันได เออ ดีมาก ดีมาก แอคท่าจ้า ได้ค่ะ เอ๊ะ ยิ้มเลย โอเค จะได้แล้วจ้ะ ดูผ่านแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าต้องฝึกอีกหน่อยนะ แล้วก็มาตามครูเลยจ้า เดี๋ยวขึ้นมาตามครูนะ จะพาหนูไปห้องแลบ หอ หนูไม่เคยขึ้นมาห้องนี้เลย ห้องเย็น แล้วก็รู้สึกว่ามันสูง อ๋อ ในห้องนี้แหละจ้ะ จะทำเป็นที่ซุ่ม แต่ว่าตอนเนี้ย หนูมองไปเห็นม้าตัวนั้นไหม ใกล้มืดแล้วนะ กลับบ้านได้แล้ว นั่นม้าของหนูนี่คะ งั้นหนูกลับบ้านกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่สอนหนู จ้า แล้วเรามานัดกันตรงนี้นะ ตอนเช้าพรุ่งนี้วันเสาร์ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันขอรอก่อนดิแต่ฉันรู้สึกฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะ โอ๊ยโทรศัพท์ฉันกระเป๋าฉันลืม เดี๋ยวเธอ ไปไอ้นั่นให้ฉันก่อนนะฉันจะไปเอากระเป๋า แป๊บนึง อุ๊ยสิ แบตตี้แหละ แต่ที่บ้านฉันยังมีม้าขาวอยู่ตัวหนึ่ง สงสัยคงจะได้มั่ง เอ้ย ต้องขี่ม้าไปอีก โอ้ย ดีแกดูยายเสริมดี ขี่ม้า ไม่เหมือนเราเลยขี่รถหรูๆเรื่อยๆ อย่างยายเสริม เฮ้ยม้าก็ใหญ่ แถม ยังเหมือนบ้านนอกอีกอ่ะก็บ้านนอกนั่นแหละแก จะพูดมากทำไมเนี่ย เออก็ว่าอย่างนั้นนะเว้ย ถึงเขา จะพูดใส่ฉันยังไง ฉันก็ไม่เอะใจหรอกนะ มาแล้วจ้ะ ขึ้นขี่มาเลย เอ๊ะ ไป เฮ้ยระวังตามกูใหญ่นะ โอ้ยมาแต่ไหนเนี่ย เฮ้ย เอ๊ะบ้านฉัน อยู่ใกล้ๆนี่เอง สนใจจังเลย งั้นก็อยู่ตรงนี้ก่อนเลยกันนะ ไปละ บาย หนูน้อยกันนี้ สเปลี่ยนอะไรไม่น่าจะจริงๆมาแล้วค่ะ
โอ้ยมาก็ดีละ ขึ้นไปด้านบนได้แล้ว พ่อทำงานอยู่
ค่ะ โอ้ย ฉันร้อนจะตายอยู่แล้ว ยังขึ้นไปด้านบนอยู่เลย เฮ้ย โอ้ย ร้อนจะตาย เห็นเสื้อผ้าเลยละ อาบน้ำก่อน เข้ามาในห้องแล้วก็ต้องมาเข้านอนน่ะสิคะ แต่เราลืมไปเลย ว่ายังไม่อยากนอนแต่ว่าอยากเล่นเกมเราต้องปิดผ้าม่านไว้ด้วยแล้วก็เปิดแอร์ โอเคเดี๋ยว ทำไมเราต้องมีสองเตียงนะ อย่าสร้างมันดีกว่า ตอนนี้เรามานั่งกันก่อนนะคะ ที่นั่งนั่งไม่ได้ แต่นั้นก็นั่งอยู่ไหนดีนะ แต่ก็นอน แต่อยากเล่นโทรศัพท์มาก ขอมาเล่นกัน สนุกจังเลยอ่ะ โอ้ย ค่ำแล้ว แคโรไลน์ แคโรไลน์ไปไหนเนี่ย อ๋อ นั่นไง แคโรไลน์น่าจะกลับบ้านแล้วมั้ง เดี๋ยวไปเรียกรถมาก็ได้ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ มีต่อ EP 2 ดูด้านล่างได้เลย